สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการอาหารไทยยอดนิยม วันนี้ดิฉันจะนำเสนอเมนูแกงมัสมั่นไก่ค่ะ ซึ่งชาวต่างชาติและก็คนไทยเราเองชอบมากๆนะคะ ค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก็มีเนื้อไก่นะคะ ไก่เนี่ยในวันนี้ดิฉันจะใช้น่องไก่ แต่เราจะใช้ส่วนไหนของไก่ก็ได้แล้วแต่ท่านจะชอบอะค่ะ พริกแกงมัสมั่นนะคะ หาซื้อได้ตามถ้าท่านอยู่ต่างประเทศก็หาซื้อได้ตามร้านเอเชียนะคะ มันฝรั่งนะคะ หั่นอย่าให้ชิ้นเล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาเคี่ยวเนี่ยเดี๋ยวมันจะเละ หอมใหญ่หั่นเป็นสี่เหลี่ยม ชิ้นใหญ่นิดนึงค่ะ ถั่วลิสงคั่ว หัวกะทินะคะ แล้วก็หางกะทิ ทีนี้เครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำมะขามเปียก คือตัวนี้นะคะ น้ำมะขามเปียก เกลือป่น น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันนะคะ ด้วยเอาหม้อตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เติมหัวกะทิลงไป ใช้ไฟอ่อนเคี่ยวหัวกะทินะคะค่ะ เคี่ยวกับไฟอ่อนๆนะคะ พอหัวกะทิแตกมัน เราก็เติมพริกแกงลงไป ผัด คนให้เข้ากันนะคะเมื่อพริกแกงเข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำไก่ลงไปผัด ผัดพอให้เครื่อง เข้าในเนื้อไก่ ค่ะ พอดูแล้วเครื่องกับไก่เข้าไปเนื้อเนื้อไก่พอประมาณนะคะ เราก็ ใส่หางกะทิลงไป ทีนี้เราเคี่ยวนะคะ เคี่ยวเนื้อไก่ให้เปื่อย ด้วยไฟอ่อนถึงปานกลางนะคะ ค่ะ เมื่อเนื้อไก่เปื่อยแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสนะคะ เติมน้ำปลา เกลือ น้ำมะขาม แล้วก็น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน เมื่อน้ำตาลปี๊บละลายแล้วนะคะ ทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็ เติม นำมันฝรั่งนะคะ กับหอมใหญ่ แล้วก็ถั่วลิสงนะคะ ลงไปแล้วก็ เคี่ยวจนมันฝรั่งสุกนะคะ ค่ะ พอมันฝรั่งสุกแล้วนะคะ ก็ เสร็จแล้วค่ะ แกงมัสมั่นไก่ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ่ายแล้ววะเดี๋ยวค่ะ ได้แล้วค่ะ แกงมัสมั่นไก่สำหรับวันนี้นะคะ ทำง่ายๆ ลองดูนะคะ พบกับเมนูหน้าของเรามาติดตามกันนะคะ ว่าจะมีอะไรสำหรับอาหารไทยยอดนิยมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ